เพราะเพลงลูกทุ่งเนี่ยไม่ใช่ร้องง่ายนะคะ คนที่ร้องเพลงลูกทุ่งดีๆแบบเป็นลูกทุ่งรุ่นรุ่นเก่าเลยเนี่ยมันไม่มันไม่ง่ายเลยร้องยาก เคยคุยกับศิรินทานิยากรเพื่อนเนี่ยถึงเรื่องการร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันไม่ใช่ร้องง่ายนะคะแล้วเราก็ชื่นชมเพื่อนเรานะเพื่อนเราก็ร้องเพลงลูกทุ่งแบบเพราะอะนะคะเป็นสาวแบบเหมือนกับนักร้องลูกกรุงที่ร้องเพลงลูกทุ่งนะคะศิรินทาเขาจะไม่ไม่ได้แบบอ่าลูกคอเยอะแต่เขามีความนุ่มนวลของเสียงนะคะแล้วฟังแล้วก็สบายนะคะฟังแล้วสบายใจนะคะก็เนี่ยตอนนี้อวยเพื่อนนะ <laughs> เอาละอีกสายหนึ่งมาหรือยังคะอีกสายหนึ่ง
ครับ
อีกสี่ร้อย
สามารถโทรอ้าว
ผม
เมตรใช้ช่องทางใดก็ได้
ใครอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอ้อยผมมรกตครับผม
เพื่อเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนวิสุทธิกษัตริย์
อ้าวคุณมรกตมาอีกแล้วมาแล้ว
ครับผม
คุณมรกตเสาร์นี้อยากฟังเพลงอะไรคะ
เพลงบึดจับบึดจ้ะพี่พี่อ้อย
อ๋อบุญแข่งเรือมันมีสองบุญนะมันมีบุญแข่งเรือกับแม่ยะนาแต่อยากฟังบุญแข่งเรือใช่ไหม
ใช่ใช่ ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
จริงๆแล้วเพลงบุญแข่งเรือเนี่ยในต้นฉบับของกระท้อนในยุคแรกเนี่ยที่บิลลี่กระท้อนเป็นคนร้องนะซูไม่ได้ร้อง
ครับผม
นะคะแต่หลายๆคนอาจจะจำหน้าพี่บิลลี่ไม่ได้แล้วเพราะว่าพี่บิลลี่หลังจากจบจากกระท้อนก็ก็รับร้องเพลงอย่างเดียวไม่ได้ออกอัลบั้มใหม่ออกมาเลยก็เลยหลายๆคนอาจจะลืมหน้าค่าตาไป
ครับ ผมผมผมเป็นแฟนของพี่อ้อยสมัยนั้นน่ะสมัยโลกดนตรีไอ้ที่ว่ามะขามออกลูกเป็นคนน่ะต้นมะขามอ่ะ
อ๋อเหรอ
ไปห้อยอยู่ตรงนั้นน่ะตรงข้างโลกดนตรีอ่ะ
ไปห้อยต้นมะขามหรือไม่ก็ปีนต้นมะพร้าวอยู่ตรงข้างหน้าใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละต้นไม้ออกลูกเป็นคนอ่ะพี่
มัน เออเออต้นไม้ออกลูกเป็นคนเพราะว่าเพราะว่าคนไม่สามารถยืนพื้นได้มันแน่นก็เลยต้องไปปีนต้นไม้ดูกันอุ้ย
อ๋อสนามเวทีลุมพินี
ครับ
เออสนามมวยลุมพินี
สนุกมาก บรรยากาศสมัยก่อนแบบโอ้ยสนุก
สนามมวยบ่ราชดำเนิน
สนามมวยครับสนามมวย
ราชดำเนินอันนี้ราชดำ
นั่งเต้นกันแบบ
ราชดำเนิน
เออราชดำเนิน
อย่างเมามันอ่ะ
ไม่มีอีกแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่มีค่ะบรรยากาศแบบนั้นหายากค่ะแล้วคนสมัยนี้ก็ไม่ค่อยดูคอนเสิร์ตตามตาม
ครับผม